Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money.
Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาชมรถยนต์อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ศูนย์ Toyota ภูเก็ตมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูรถยนต์รุ่นหนึ่งนะครับของค่าย Toyota นะครับ ซึ่งเขาเนี่ย เพิ่งเปิดตัวนะครับของ m y สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นตัวปรับโฉมใหม่นะครับ ก็คือตัวที่ปรับ option นะครับ ซึ่งราคาเนี่ย ลดลง สองหมื่น บาทนะฮะ ใส่ option มาแบบเต็มมากๆ ใส่มาให้แบบแน่นเอียดเลย ในราคาที่ถูกลง option เพิ่มขึ้นนะครับ จะไปรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากรุ่นนี้นะครับ และนี่คือรถยนต์นะครับที่ผมจะพามาดูวันนี้ครับก็คือ CHR นะครับตัวไฮบริดนะฮะซึ่งตอนนี้ทาง Toyota เองเขาก็ได้เปิดตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่ง ราคาถูกลง สองหมื่น บาทนะฮะแล้วก็ option เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากราคาเดิมนะครับที่เขาขายรุ่นก่อนหน้านี้นะครับตัวท็อปนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะตอนนี้ปรับลง สองหมื่น นะครับจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่า option ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยเยอะมากระบบ safety sense ของเขาคือแน่น อ่ะก่อนที่จะไปดูว่า option ที่เขาเพิ่มมาครับมีอะไรเดี๋ยวผมจะพามาดูภายนอกก่อนนะครับโดยที่ภายนอกน่ะขอเริ่มจากด้านท้ายก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปด้านหน้าเนาะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างโดยรวมนะครับด้านท้ายเนี่ยก็คือง่ายว่าเขายังคงคอนเซ็ปต์ไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะฮะตัวนี้ก็มีสัญลักษณ์ CHR นะครับตัวเป็นไฮบริดนี่นะฮะก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เขาทำตลาดแค่รุ่นเดียวเนาะเป็นตัว Toyota CHR นะครับผมเป็น เอช วี Hybrid Premium นะฮะ ดูด้านท้ายเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูด้านข้างกันบ้างตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นฝาน้ำมันนะฮะตรงนี้มาดูที่ล้อแม็กกันบ้างนะฮะ ตรงล้อแม็กตรงนี้นะฮะต้องบอกว่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาใช้ลายเดิมกับของ เอ่อรุ่นก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารูปนะครับของรุ่นก่อนหน้านี้ครับไปดูว่าเป็นล้อลายเดิมหรือเปล่านะครับ มาดูที่มือจับด้านท้ายนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตคูเป้นะครับเพราะว่าเปิดจากด้านบนนะฮะก็จะเปิดแบบนี้นะฮะดู นี่เลย แล้วก็ เราก็เข้าไปในตัวรถนะครับ ต่อมา มาดูที่ประตูคนนั่งข้างด้านหน้าบ้างนะครับ เมื่อจับนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็ความพิเศษของตัว เอช วี Hybrid Premium เนี่ยนะครับของ CHR ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย หลังคานะครับที่ได้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นสี two-tone นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ราคาถูกลงแต่ได้ option ที่เยอะขึ้นนะครับหนึ่งนี่นี่นี่ก็เป็นหนึ่งใน option ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ สำหรับกระจกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก สีดำนะครับ ที่ให้มัน match กับตัวหลังคาด้านบนนะครับ ถัดมานะครับผมจะพามาดูด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าสำหรับด้านหน้าของตัวรถนะครับ นี่เลย จะบอกว่า เหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะครับ ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนอะไรไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแบบ minor change นะครับ ซึ่ง minor change ของเขาคือไม่ได้ปรับรูปโฉมเนาะแต่เพิ่ม option เข้ามาเฉยๆ นี่ครับข้างหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ โลโก้ของ Toyota นะครับยังใช้เป็นโลโก้สีฟ้าเหมือนเดิม ซึ่งแสดงเห็นว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะฮะ ไฟตัดหมอกก็ให้มาเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ท่านผู้ชมอยากรู้กันใช่ไหมครับว่าข้างในน่ะเป็นยังไงมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันเลยครับ โอ้ โอเคนะครับสำหรับด้านในเนี่ยก็อืมจะบอกว่า มันเหมือนเดิมนะ ผมว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากและที่สำคัญก็คือ มันก็ดูแบบมินิมอลอ่ะคือต้องบอกว่าเป็นมินิมอลนะครับผสมแบบสปอร์ตนิดนึง เพราะว่าการจัดวางของเขาอ่ะ ก็สไตล์โตโยต้านะครับโดยรวมนะครับด้านในเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่เคยไปดูรถมาแล้วนะฮะผมจะบอกเลยว่า มันเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปคือเขาเพิ่ม option ความปลอดภัยมาให้นะครับ แต่ว่าด้านในอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืมงั้นเดี๋ยวผมพามาดูคอนโซลหน้าบ้างดีกว่า นี่นะครับสำหรับคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมีมาตรวัดต่างๆนะครับ เป็นแบบเข็มไมล์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบ multifunction ต่างๆเนาะมีซ้ายขวาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงนู่นนี่นั่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเตือนออกนอกเลนนะครับ หน้าจอของเขาก็ ให้มาเท่าเดิมนะครับ นี่ นี่ก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ตรงไฟส่องสว่างด้านบนนะครับสำหรับกระจกตรงนี้นะฮะ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับสำหรับแผงประตู ด้านหน้านะครับ ก็ ให้ความหรูหรานะ เพราะว่าเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นแบบ diamond cut นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่มันก็จะเป็นแบบปุ่มๆแบบนี้นะ คอนโซลกลางนะฮะก็เป็นสีดำนะครับ Piano Black นะครับ ให้ความหรูหราเงางามนะครับ เท่โอ้เสียงประตูข้างหลังก็แน่นหนาเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะฮะที่เคยนั่ง CHR เนี่ยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคงจะมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดใช่ไหมใช่ครับผมก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็มีความอึดอัดเช่นเดิมครับเพราะว่า เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงดีไซน์ด้านหลังนะ สำหรับกระจกด้านหลังแล้วครับก็อย่างที่เห็นกันอยู่มันอึดอัดเพราะว่ามันเล็กเนาะตรงนี้มันจะให้ความรู้สึกว่า มันดูแบบ เอออึดอัดแหละอืมแต่ถามว่านั่งได้ไหม ก็นั่งได้ครับแต่แบบว่านั่งไปนานๆก็จะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่อันนี้คือความรู้สึกของผมที่มานั่ง เบาะด้านหลังเนาะอืมก็ประมาณนี้แต่โดยรวมก็คือ ได้นะฮะและที่สำคัญเนี่ยไอกระจกขึ้นขึ้นลงลงของเขาเนี่ย ตรงนี้นะฮะเป็นกระจกออโต้แบบสี่บานด้วยนะครับอีกอย่างนึงนะครับความแบบมินิมอลแล้วก็อเนกประสงค์ของคันนี้นะครับก็คือ ให้ที่วางขวดน้ำและวางแก้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่อเนกประสงค์มากอันนี้คือโอเคมากและอย่างสุดท้ายเลยที่ผมจะบอกก็คือ ไดมอนด์ตรงแผงประตูด้านข้างนะครับนี่นะครับเห็นไหมให้มาข้างหลังด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกแบบแข็งๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมค่อยดูเลยเนี่ย นี่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็ให้ความแบบหรูหราแล้วก็ความแบบ ความแบบความไฮอ่ะเข้าใจไหมว่าความไฮว่าเออมันก็ดูแบบเออ แบบดูดีขึ้นมา มันมีก็ดีกว่าไม่มีเนาะอืมงั้นเดี๋ยวไปดูสัมภาระด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับไปต่อมานะฮะมาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับว่ามันจะ โอ อาร์ ได้ใหญ่โตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นใช่ไหมครับว่าเปิดด้วยมือไม่ใช่ไฟฟ้านะบอกก่อน นี่นะฮะสำหรับที่เก็บของสัมภาระด้านท้าย ใหญ่โตนะเนี่ย ใหญ่โตอยู่เด้อเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดู นี่ท่านผู้ชม มันโอเคนะ นี่นะครับมันแบบ มันเก็บของได้เยอะเลยซึ่งกระเป๋า เดินทางอ่ะใบใหญ่สักสองสามใบอ่ะยังเก็บได้นะฮะเนี่ยแต่ว่า ลูกออกมายาก และที่สำคัญก็จะมีเนี่ยครับ ที่ปิดนะครับบังสายตาเวลาเราเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ใครเห็นว่าของเราแบบมีอะไรอยู่ข้างในใช่ปะก็เอาเนี้ยปิดไว้ได้เช่นเดิมนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากเก็บของได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็แค่เอานี่ออกเนาะเนี่ยมันก็จะมี ที่ยึดตรงนี้ครับไว้เราก็เอาสามารถออกได้เนาะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายนะครับก่อนจะจบตรงนี้นะ มันไม่มี ที่ปิดแบบไฟฟ้านะครับผมหาแล้วไม่มีก็ทำอะไรครับจับนะครับแล้วก็ยกลงมาสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่ เป็นไซส์แบบมินิมินินึงนะฮะก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่า เออมันหนักนะแล้วมันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าไม่เป็นปัญหาหรอกเราก็แค่ใช้แรงนะครับแบบนี้ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะมาพูดไฮไลท์นะฮะที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับเจ้า Toyota C-HR ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สำหรับความปลอดภัยอย่างแรกนะครับก็คือ All Dynamic Radar Cruise Control นะฮะคืออะไรนะครับก็คือรถของเราเนี่ยจะปรับความเร็วตามคันหน้านะและก็เบรกให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้สังเกตใช่ไหมครับว่ามันตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับหนึ่งจุดอันนี้นะครับและตรงนี้นะฮะ ก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะฮะ และตรงนี้ ก็จะมีนะครับอีกหนึ่งจุดอ่า ซึ่งเหล่านี้นะครับที่เขาให้มาก็บอกกันเลยนะครับว่ามันเป็นระบบความปลอดภัยของ Toyota นะครับที่เขาใส่เพิ่มให้มาอันนี้คือถึงจุดหยุดนิ่งนะครับคือเบรกให้อัตโนมัติไว้ง่ายเหอะต่อมานะครับระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มให้มานะครับนั่นก็คือ Lane Tracking Assist นะครับก็คือรักษารถของเราเนี่ยครับในขณะขับขี่นะให้อยู่ในช่องจราจรนะครับอันนี้ผมก็พูดไป สอง อี พี นะครับที่ พูดถึงระบบความปลอดภัยของ Toyota นะครับซึ่งตรงนี้เขามีให้อ่ะคือถือว่าดีมากสำหรับท่านใดที่บางทีแบบเอ้ยเราหยิบของหรืออะไรเงี้ยเผลอเลอขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ก็ช่วยได้ดีเลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่มขึ้นมานะคือ Auto High Beam นะครับคือตรงนี้เลย ระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติตรงนี้นะฮะ ซึ่งจะบอกว่ามันเลิศ คือยังไงคือบางทีแบบเราขับรถไปใช่ปะแล้วทีนี้มันเป็นในที่มืดแล้วมันเป็นเลนเดียวหรือ รถด้านหน้าครับที่ขับสวนมาไม่มีรถระบบก็จะเปิดไฟสูงให้เราอัตโนมัตินะฮะเมื่อ รถเรานะครับเจอรถด้านหน้านะครับ รถตรวจจับได้ว่าเออมีแสงไฟสะท้อนมาจากด้านหน้าอย่างเงี้ยรถ Toyota C-HR คันนี้นะฮะก็จะปรับไฟนะครับให้เป็นระดับปกตินะครับเพื่อลดการสะท้อน จากไฟรถเรานะครับไปยังรถคันหน้านะครับ และนี่คือระบบความปลอดภัยที่เขาเพิ่มมาให้ในเจ้า Toyota C-HR ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งราคาที่ถูกลง สองหมื่น นะครับให้ option มาได้ขนาดนี้ผมรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันโอเคมากเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบรถแบบไซส์มินิแบบมินิมอลแบบนี้นะครับก็จัดไปเลยอย่าคิดมากนะครับ ขุมพลังนะครับที่เขาให้มานั่นก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับซึ่งทำตลาดแค่เพียงเครื่องยนต์เดียวนะครับเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะฮะให้กำลังสูงสุดทั้งระบบนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที นะครับขับได้สามโหมดนั่นก็คือ อี วี Mode นะฮะ Sport Mode แล้วก็สุดท้ายนะครับอย่างที่สามคือ Eco Mode นะครับซึ่งทาง Toyota นะครับเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า CHR ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็มี Eco Sticker ติดไว้ที่ข้างรถด้วยนะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็เกือบเกือบรถ Eco Car นะครับแต่ว่าการขับและการใช้งานจริงบนท้องถนนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเท้าท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าจะขับเร็วหรือเปล่านะครับแต่ถ้าขับในเมืองอย่างเงี้ยรถติดๆอะไรอย่างเงี้ย ไฮบริดนะครับช่วยได้เยอะอาจจะทำได้มากกว่านั้นก็ได้เนาะแต่ถ้าขับทางไกลก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่า เราก็เหยียบกันใช่ไหมล่ะอืมแต่ว่าก็ไม่ต้องเหยียบเยอะนะครับ อืมปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ Toyota CHR ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับขอเน้นไปเลยว่าถูกลง สองหมื่น option เพิ่มมาเต็มนะครับเต็มแบบรุ่นพี่เขาเลยนะฮะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงนะครับมา test drive ได้นะครับที่ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณนะครับหรือ ท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเนี่ยก็ดูคลิปผมไปนะครับเพราะว่าดูคลิปผมเนี่ยก็เหมือนได้ดูของจริงนะครับเราก็พยายามให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูทุกอย่างของรถนะครับอย่างละเอียดเนาะอ่า ทั้งนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Toyota ภูเก็ตมอเตอร์นะครับที่ อำนวยสถานที่นะครับผมแล้วก็ อำนวยรถนะครับเจ้า Toyota CHR ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับให้ผมได้มาทำการรีวิวนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมแล้วก็ได้ฟังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะเข้ามา ชมรถนะครับที่ Toyota ภูเก็ตมอเตอร์เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือว่า คนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตก็ดีนะฮะอันนี้ผมต้องบอกว่าเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่าโชว์รูม Toyota ภูเก็ตมอเตอร์เนี่ยเขามีรถเยอะขนาดไหนแล้วก็ถ้ามาเนี่ยจะสะดวกสบายแค่ไหนนะครับไปไปดูกันเลยครับ ว้าวนี่นะฮะผมจะบอกว่าโชว์รูมของเขาเนี่ยอันดับแรกที่เข้ามานะเย็นสบายมากคือแบบโอ้โหแอร์คือเย็นสบายมากอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าเข้ามาแล้วจะร้อนเนาะอืมและนี่นะครับลองดูนะครับว่ารถของเขาเนี่ยมีเยอะขนาดไหนนะครับมีของว่างให้ทานด้วยนะเผื่อแบบเรา คุยกับเซลล์นานหรือแบบว่าเอออยากดูรถเยอะๆอะไรเงี้ยเราจะอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยทางศูนย์โตโยต้านะครับภูเก็ตมอเตอร์เนี่ยเขาก็มีของว่างให้ลูกค้าของเขาอะได้รับประทานนะครับช่วงที่รอเนาะเผื่อบางทีแบบเราหิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะเป็นอาณาจักรของรถโตโยต้าที่แท้จริงนะครับเพราะว่าโชว์รูมโตโยต้าภูเก็ตมอเตอร์เนี่ยเขานำรถมาให้ดูนะครับเยอะทุกรุ่นทุกคันนะฮะทุกแบบเลยนะฮะดูจากข้างหลังผมเนี่ยคือรถเยอะมากนะฮะคืออยากได้รุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนเนี่ย ดูได้เลยไป test drive ได้เลยนะฮะอันนี้คือแบบ มันเยอะจริงๆจะบอกว่ามันเยอะและที่สำคัญอ่ะเขาย้ำไปเลยว่าแอร์เย็นมากนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับผมช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย